สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเม่จ๋า เราซื้อจ๋านะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกถูกเลข6 5 5 3ตัว หลายคนครับบ่เข้าใจและก็สงสัยว่า หลังจากที่เลขออกแล้วเลข6 5 5 6 6 5มาแต่ไสน้อคือเขาดูแท้ คือบางคนเข้าใจก็เข้าใจนะบางคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจครับว่า คือเขาถูกเลขเขาก็ทักมาบอกว่าเขาถูก นะครับ คือเม่จ๋าก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ว่าแกถูกเลข6 5 5 5 4เลขเนี่ยนะ ทะเบียนรถ เมื่อกี้ เพิ่นถือเลข65กับ59 2ตัว เมื่อกี้ผมว่ายังเล่าถูก65บ่คือว่าพี่ครับ แกถูกเลขเนี่ย65กับ59แต่ว่างวดนี้ครับเม่จ๋าครับแกบอกว่าแก สิมาบอกความฝันให้ฟังนะ แกฝันอ่ะฝันเห็นผัวเพิ่นอ่ะถอยรถ แล้วรถอ่ะมันถอยตกน้ำ ก็เลยจะเอาตัวเลขนี่คือมาเล่าให้ฟัง ผมเมื่อกี้ผมก็ว่าคือเราฝันเนาะ บางคนก็ว่าเลขอีหยังออกแล้วคือเขาดูแท้ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ ขออธิบายนะ เม่จ๋าครับเราเป็นคนอุดรธานีครับเราเมื่อกี้เราก็ถือเลข65กับ59ถูก2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง มื้อนี้เราก็อยากเล่าความฝันให้ฟัง หลายๆคือเม่จ๋าครับแกสั่งตุ้มมงคลกับผมเนี่ย3รอบนะครับ3รอบแล้ว แล้วแกก็บอกว่างวดนี้ขอเล่าความฝันให้ฟังเด้อแต่กับงวดที่มาผ่านมาเมื่อกี้ก็ถือ กับเลขรถคันนี้แหละ บ่ฮู้ว่าจังไดบ่ฮู้มาฝันว่าพ่อขับรถ แล้วเพิ่นจะถอยไปไสก็บ่ฮู้ถอยลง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 ไป ฮ้องตะบักดังหนึ่งก็ยังบ่ได้ยินอยู่รถโคมลง ข้างน้ำเลย ผมขออนุญาตเล่าที่ไปที่มาให้ฟังครับ เม่จ๋าเนาะ แกอยู่อุดร งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกถูกเลข65บนแล้วก็59ล่าง ล่าสุดครับแกฝันเห็นผัวของแกครับถอยรถตัวเองแหละครับ ถอยตกน้ำแกฝันไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ในความฝันเนี่ย เวลาประมาณสัก2 โมงเช้า บ้านของเม่จ๋าครับจะอยู่ ห่างจาก ห่างจากหมู่บ้านตัวเองนี่คือประมาณสัก200เมตร ตัวเองนี่คือขยับออกมาเพื่อที่จะสร้างบ้านอยู่นาตัวเองประมาณ200เมตรแล้วก็ทำถนน ถนนก็คือมันไม่ใช่ลูกรังไม่ใช่คอนกรีตหรอกมันเป็นถนน เวลาฝนตกคือมันจะแฉะแฉะ เวลา รถขับนี่มันจะแสลกซ้ายแหลกขวาคือประมาณนี้ครับ คือพ่อเนี่ยในความฝันไม่รู้ว่าแกจะไปไหนแกก็ถอยรถออกจากบ้าน ถอยออกจากบ้าน ปกติ แกก็จะถอยนิดเดียวแล้วก็เงื้องหน้าแล้วก็เอาหน้าฟืดขับออกไป แต่ในความฝันพ่อเนี่ย ถอยรถออกจากบ้านถอยยาวออกไปเลยถอยยาวออกไปจนจะสุดหนทางนี่แหละ เป็น100 เมตรแล้วก็ถนนมันไม่ดี ถอยได้นิดเดียว แม่ก็ตะโกนบอกว่า เท้าเท้าเท้าระวังระวังประมาณนั้นครับ แล้วก็จู่ๆครับ อาศัยตรงที่ว่าทางมันเละ ฝนมันตก พ่อครับแกก็เลยเหยียบคันเร่งครับเผลอตกใจเหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกรถมันก็สะบัดปัดครับแล้วก็รถมันก็ถอยลง ตกน้ำนะครับคือช่วงนี้ครับสองฝั่งข้างทางคือมันจะเป็นข้าวเนาะ บางพื้นที่น้ำก็เต็มบางพื้นที่ข้าวกำลัง ตั้งท้องครับกำลังจะออกรวง แกก็บอกว่าแกตะโกนดังมากนะในความฝันแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้แกหยุดรถ ยิ่งตะโกนครับแกยิ่งเหยียบคันเร่ง รถก็ถอยลงเลยครับ ทะเบียนรถคือที่ผมบอกเมื่อกี้ครับคือ6554นี่คือทะเบียนรถ <coughs> ที่ว่าพ่อครับแกขับ อายุ ผัวของเม่จ๋า คืออายุ69ปี ขับรถคันนั้นครับทะเบียนรถก็คือ6554นั่นแหละครับ ตอนนี้ครับ เม่จ๋าครับแกสั่งตุ้มกับผมไปทั้งหมด3รอบแล้ว ถ้าได้รับของรอบนี้ก็จะกลายเป็นรอบที่3แกบอกว่าแกก็ถูกเลขมาเรื่อยๆนะ แกไม่ใช่แค่ซื้อเลขแค่ประเทศไทยแกก็ยังมีซื้อเลขเพื่อนบ้านอีกต่างหากแกก็ถูกเลขมาเรื่อยๆ แต่งวดนี้คือมาฝัน <coughs> มาฝันว่าเห็นพ่อถอยรถ ตกน้ำ ก็6554เนี่ย มันจะมาอยู่ไหมล่ะ6554อย่าลืมไปตัดเล่นครับอย่าลืมไปตัดเล่นงวดเมื่อกี้ครับงวดเมื่อกี้คือแกก็ไม่ได้ถูกเลข665หรอกคือแกถูกแค่65แล้วก็59 2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง ช่วงนี้ครับ ก็ลองจดไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางเพื่ออาจจะได้โชคบ้าง บ้านจริงๆคือบ้านของเม่จ๋าครับ เรื่องจริงครับ แกปลูกบ้านออกจากห่างจาก ผู้คนมาเนี่ยคือประมาณสัก100 เมตรแกก็ถมที่ครับถมที่มาแล้วก็มาทำบ้านอยู่ในนาตัวเองนะ ก็คือ มันก็สบายดี มันก็ไม่ได้ <coughs> มันเป็นส่วนตัว มันไม่ได้อยู่ใกล้ใครครับมันสบาย แต่เรื่องจริงก็คือทางของแกคือเวลาฝนตกคือ ทางมันสิเละนะเละตุ้มเป๊ะเลยแหละเวลาจะออกไปไหนก็คือ เว้ยรถเนี่ยมันแทบจะสไลด์ลงคลองเลยแหละ แต่ในความฝันนี่คือแกบอกว่า พ่อเนี่ยถอยรถยาวแล้วก็ วื่นลงเลย แต่เรื่องจริงนี่คือแกเป็นคนแก่เนาะอายุ69ปี เวลาแกถอยรถนี่คือแกจะหันหน้าครับเข้าไปในบ้าน แล้วแกก็เวลาถอยคือแกจะถอยออกมานิดนึงครับแกก็จะ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าเพื่อที่จะหันหน้ารถออกไปครับเพราะว่า ต้องหันหน้ารถออกไปครับเพราะว่าทางมันเละ แล้วก็มันจะชินเพราะว่าทางมันไม่ค่อยใหญ่ แต่ในความฝันยังไงไม่รู้ แกถอยยาวเลย ไม่แน่ครับเลขรถอาจจะมาก็ได้ครับวันนี้ครับ ผมเลยถามระวังงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่ถูกเลข65กับ59เยอะไหม แกก็บอกว่าแกก็ได้ประมาณหนึ่ง แกบอกเลยว่าแกเป็นคนบ้าเลขเป็นคนบ้าหวย แกก็ซื้อ ได้เยอะ เต็มๆเหมือนกันแหละ ประมาณเป็นแสน แกไม่ได้ถูกเลข3ตัวนะแกถูกแค่65บน59ล่าง แค่นั้นนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาแกบอกว่าแกก็ เล่นทั้งเพื่อนบ้านเหมือนกันแกก็ได้มาเรื่อยๆเหมือนกันนะ เห็นไหมครับคือแกสั่งตุ้มกับผมรอบที่3นะครับ ผมว่ามีหลายคนครับที่ฟังอยู่สั่งเกินกว่า4รอบแล้วก็มีครับบางทีอาจจะได้โชค อาจจะได้โชคไม่ใหญ่เนาะอาจจะได้โชคเรื่อยๆครับอาจจะได้โชคเรื่อยๆแต่ก็ขอให้ได้โชคต่อต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคในการเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้โชคครับไม่ว่าจะเป็นโชคในการทำมาหากินขายของก็ขอให้ได้ขายของครับไม่ว่าจะเป็นโชคในการทำงานก็ขอให้ได้งานก็ขอให้ราบรื่นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโชคในครอบครัวเรื่องความรักก็ขอให้ มีความสามัคคีมีความรัก ทุกคนนะครับ เลขทุกตัวเลขครับไม่สามารถรู้ได้ครับว่าจะออกหรือไม่ออกเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทาง ขอให้ทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้6554แล้วก็ อายุ69ขอให้ทุกท่านโชคดีมันๆครับผม